วันนี้มีเทคนิคง่ายๆ ห้า เทคนิคลดเกลือ ลดโซเดียม พวกก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ ข้าวต้มก็ชิมก่อนที่จะปรุงนะคะ พวกอาหารหมักดอง ขนมถุง รวมไปถึงพวกเกลือแร่สำหรับนักกีฬานะคะ พวกนี้ก็จะมี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพนะคะ ในวันนี้จะมีเทคนิคในการที่จะลดเกลือลดโซเดียมมาฝากกันนะคะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและโรคไตมาติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ในคนที่มีความดันโลหิตสูง กินยาเท่าไรก็ไม่ลด หรือไม่อยากจะใช้ยาเยอะ รวมไปถึงในคนที่เป็นโรคไตที่หมอบอกว่าต้องคุมไม่ให้ร่างกายได้รับโซเดียมเยอะจนเกินไป เพื่อที่จะได้ช่วยชะลอไตเสื่อม แล้วเราจะมีวิธีในการที่จะลดโซเดียมลดเกลือได้อย่างไร วันนี้มีเทคนิคง่ายๆ ห้า เทคนิคลองมาชมและเอาไปใช้กันดูนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ควรที่จะทานอาหารที่เราปรุงเองให้ได้มากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าการปรุงอาหารของเราเองนั้นสามารถที่จะควบคุมไม่ให้ใส่เครื่องปรุง หรือสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบที่เอามาทำอาหารได้ดีกว่าการที่ไปซื้อหรือว่าทานอาหารพวกสำเร็จรูป ซึ่งในการปรุงอาหารเองนั้นไม่แนะนำว่าให้ปรุงไปชิมไป ให้ทำให้เสร็จทุกขั้นตอนแล้วมาปรุงในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพื่อที่จะได้ควบคุมปริมาณเครื่องปรุงที่เราต้องการจะใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้การเติมพวกเครื่องเทศหรือเราอาจจะตัดรสด้วยมะนาว ก็จะช่วยทำให้รสชาติอาหารนั้นดีมากขึ้น การใช้ปริมาณเกลือน้ำปลาก็อาจจะลดลงได้นะข้อสอง หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารกึ่งสำเร็จรูป รวมไปถึงพวกอาหารแช่แข็งนะคะ เนื่องจากว่าในการถนอมอาหารต่างๆ จะมีการเติมเกลือเข้าไป ก็จะทำให้เราได้รับโซเดียมเพิ่มมากขึ้นค่ะ พวกอาหารหมักดอง ขนมถุง รวมไปถึงพวกเกลือแร่สำหรับนักกีฬานะคะ พวกนี้ก็จะมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ข้อสามนะคะลดการซดน้ำซุป น้ำแกง การตักน้ำผัดมาราดข้าว ซึ่งก็จะทำให้เราได้รับปริมาณโซเดียมเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่จำเป็น เทคนิคในการที่จะลดพวกนี้ก็อาจจะใช้ส้อมใช้ตะเกียบในการที่จะคีบ ก็จะช่วยลดปริมาณน้ำพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของอาหารที่เป็นลักษณะที่มีน้ำซุปอยู่ด้วย เช่น พวกก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ ข้าวต้มนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการปรุงเพิ่มนะคะ เช่นไปรับประทานอาหารอยู่ข้างนอกแล้วสั่งอาหารจำพวกนี้มา โดยทั่วไปตามร้านอาหารนั้นมักจะปรุงมาค่อนข้างที่จะพอดีแล้ว ไม่ควรที่จะเติมน้ำปลาหรือเติมเครื่องปรุงอื่นๆเพิ่ม ซึ่งจะทำให้เราได้รับปริมาณโซเดียมเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นค่ะหรืออย่างน้อยๆก็ชิมก่อนที่จะปรุงนะคะ รวมไปถึงการตักน้ำปลาพริกราดข้าวด้วยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้รับปริมาณโซเดียมเกินโดยไม่จำเป็นด้วยค่ะ ข้อ สี่นะคะ การอ่านฉลากผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะในพวกเครื่องปรุงรสต่างๆ อาหารกึ่งสำเร็จรูป หรือแม้แต่พวกขนมต่างๆ ในอาหารพวกนี้จะมีเปอร์เซ็นต์บอกที่ค่อนข้างชัดเจน ถ้าปริมาณโซเดียมที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั้นค่อนข้างสูง ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ หรือถ้าอยากรับประทานจริงก็ทานในปริมาณที่น้อยแล้วลองคำนวณดูค่ะว่าเท่าที่เราทานนั้นมีปริมาณโซเดียมน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่เราจะได้ไปปรับปริมาณโซเดียมในมื้ออื่นๆที่เราจะได้รับเพื่อควบคุมไม่ให้มันเกินในแต่ละวันนะคะ ข้อที่ห้าเกี่ยวเนื่องจากข้อที่สี่นั่นแหละค่ะ ถ้าในมื้อไหนที่เราคิดว่าเราได้รับปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างเยอะแล้ว ในมื้อถัดไปเราก็ควรที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีโซเดียมต่ำค่ะ เช่นเป็นอาหารที่ผ่านการปรุงรสค่อนข้างน้อย เช่นเนื้ออกไก่ย่างที่ผ่านการปรุงรสน้อยหรือไม่ได้ปรุงเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะและแถมท้ายให้อีกนิดนึงค่ะ อาหารที่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม เช่นพวกเนื้อย่างสุกี้ ลูกชิ้น ถ้าเราจิ้มน้ำจิ้มในปริมาณที่เยอะก็จะทำให้ได้รับโซเดียมเกินไป ดังนั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ หรือจิ้มน้ำจิ้มให้ลดลงค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ at บัณฑิตคลินิก at b u n d i t c l i n i c ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้งสองสาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ